ช่วงนี้อยู่ในหน้า มรสุมมีฝนนะฮะ ก็ จังหวะตรงไหน มีจังหวะก็จอด อธิบายนะครับ ก็มาอธิบายต่อในผังนี้นะฮะเป็นเรื่องของการ ลงทุนนะฮะ สมัครเป็น4ภูมิพลนะฮะเพราะว่าตัวประเทศต้องการ กำลัง เครื่องยนต์จาก4ภูมิพลนั่นเองนะสี่พลก็แปลว่ากำลังของแผ่นดินนะเพราะฉะนั้นเครื่อง4เครื่องกำลังแผ่นดินเนี่ยนะฮะ ก็จำเป็นที่จะต้อง นำมาใช้กำจัด เชื้อไวรัสนะไทย dictator ก็หมายว่า เป็นไทย dictator นั่นเองนะครับก็คือเผด็จการไทย90 ปีก็คือประเทศไทยอยู่ในระบอบเผด็จการมา90 ปีไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับเราก็จะผิดไปทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ เครื่อง ที่มีกำลังเป็นของแผ่นดิน เครื่องของกำลังแผ่นดินทั้ง4อันนั้นก็คือ4ภูมิพลนั่นเองจึงเปิดรับสมัครประชาชนทั้งหมดทั้งหลาย ทุกคนนะฮะที่มีบัตรประชาชนก็มาสมัครครับนะฮะมาสมัครเลย มันก็จะกลายเป็นวัคซีนนั่นเองเหมือนเราฉีดวัคซีน4 เข็มนะ นั่นแหละขอให้เข้าใจงั้นนะ การรับสมัคร4ภูมิพลก็เพื่อ ไปเป็นวัคซีนของแผ่นดินนะเป็นประเทศไทยก็จะมีวัคซีนนะจาก4เข็มนะอันนี้เพื่อ แก่ตัวชาติเพื่อที่จะสั่งอะไรออกคำสั่งนั่นเองทีนี้จะสั่งได้ก็ต้องไปสกัด 30-40 ล้านเสียงก็ต้องมาประชาชนต้องส่ง 30-40 ล้านเสียงมาแล้ว แล้ว 30-40 ล้านเสียงนั้นจะไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง นะครับ โดย สถาบันครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่แหละจะไปประกาศนะครับยิงตรงมาที่ตรงจุดนี้ โฟกัสตรงนี้ กระบวนกู้ชาติพระจักร2ก็เหมือนกันก็จะโฟกัสมาที่จุดนี้ แล้วจุดนี้ก็มีธนาคารประเทศไทยเหมือนกัน นะฮะ ประชาชน4ภูมิพลเนี่ยก็ จะโฟกัสมาที่นี่เหมือนกัน ธนาคารประเทศไทยก็โฟกัสมาที่นี่ ก็สั่งไปยังกระทรวงการคลังได้เลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อโยก นะฮะงบการเลือกตั้งนะฮะของ R1 ก็คือของรถแบบ1ให้มาเป็นของรถแบบ2นะ เพราะฉะนั้นเราก็ยกเลิกรถแบบ1ก็คือ20 ปีไม่ต้องแล้วไม่ต้องรอ20 ปี ก็เอาเงินที่จะใช้20 ปีในรถแบบ1มาให้รถแบบ2ก็แปลงซะมันเป็น200,000 ล้านนะ ไอ้เงิน20 ปีนะคิด200,000 ล้านนี่ถูกมากเลยนะครับนะโยกงบของ R1 ของรถแบบ1 20 ปี เป็น200,000 ล้านมาให้กับ R2 ก็คือของกระบวนกู้ชาติประจักษ์2นะหรือไม่ก็ของ ครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเองนะเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลงประเทศ เพื่อเป็นกำลังแผ่นดินนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ แหล่งเงินที่มาอีกอันหนึ่งก็คือการ นะฮะ เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนระบบระบอบนะครับ ปกติ ต้องฆ่ากันตายเป็นล้านล้านหรือประเทศพังเสียหายเยอะแยะ แต่อันนี้ เอามาเบื้องแรก50,000 ล้านก่อนไปให้ผู้ใหญ่บ้านเพราะผู้ใหญ่บ้านอยู่ติดกับบ้านไงบ้านแต่ละหลังมีผู้ใหญ่บ้านดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นให้ผู้ใหญ่บ้านน่ะไปบอกลูกบ้าน ที่บ้านแต่ละหลังให้ตื่นตัว ตื่นตัวเส้นทางใหม่เลือกทางเดินใหม่นะ แล้วก็ไอ้10 ล้านล้านเนี่ย ก็มาจากนี่ไงฮะ แปลงทั้งแปลงเงินทั้งแปลงในการเปลี่ยนการปกครองอีกชุดหนึ่งมี2อันนะฮะเงินมาจาก2แหล่งแหล่งหนึ่งแปลงจาก R1 แปลงจาก R1 มาเป็น R2 รถแบบ1ไม่ใช้ใช้รถแบบ2นะฮะโยกงบรถแบบ1อ่ะ200,000 ล้านอ่ะถูกมากเลยนะคิด2 ล้านล้านยังได้เลยนะฮะนี่เอาแค่200,000 ล้านนะเอามาเลยนะครับมาให้ R2 R2 จะได้ไปดำเนินงาน นะครับ เงินส่วนหนึ่งก็ ผู้ใหญ่บ้านกระตุ้นลูกบ้านนะ แล้วก็ไอ้10 ล้านล้านนี่มาจาก การเปลี่ยน ระบบเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนะมันใช้เสียเงินเยอะแยะมากมายแต่เราไม่ต้องไปเสียเวลาต่อสู้กันให้พังเสียหายเราใช้การ แปรพัก ก็แปรพักมาเลยจ่ายมาเลยนะครับ10 ล้านเอามา5 ล้านล้านก่อนไม่ต้อง10 ล้านเอามา5 ล้านล้านก่อนนะครับ นะฮะ โดยธนาคารไทยนี่แหละครับนะฮะ เอามาก่อน มันเป็นการทิ้งยุคทิ้งสมัยไปเราจะได้ประเทศไทยใหม่ต้องทิ้งนะฮะไม่ทิ้งไม่ได้แล้วเสร็จแล้วประชาชนก็จะถูกสถาปนาเป็นประมุขฝ่ายปกครองนั่นเองเมื่อเป็นประมุขฝ่ายปกครองประชาชนก็จะ become กลายเป็น centralized เลยนะจำไว้นะฮะเราจะเป็น centralized หมายว่าเป็นผู้มาคุมอำนาจรัฐเองควบคุมประเทศเอง ไม่ได้เป็น decentralized นะครับเนี่ยเราจะเป็นประชาชนที่เป็น centralized อันนี้เรื่องใหม่เรื่องแปลกนะครับประชาชนเนี่ยเป็นผู้ปกครองตนเองเป็นตัว centralized เลยเป็นผู้ควบคุมศูนย์กลางเพราะเราเป็นประเทศรัฐเดี่ยวเนี่ยครับประชาชนก็ต้องมาใช้ต้องเป็น centralized เนี่ยเพราะเราเป็นรัฐเดี่ยวนี่ครับนะฮะนั่นแหละ ทีนี้ก็ มีการ เส้นทางจักรพรรดิราชเราจะสร้างเอาไว้นะครับเพราะลิขิตประเทศมันต้องไปเป็นชาติจักรพรรดิราชต้องสร้างเอาไว้แล้วก็หาชาติกัลยาณมิตรนะกลุ่มชาติกัลยาณมิตรมาทำสูตรการค้าอุอากาสะกันนะครับ แล้วก็ การค้านะครับ40 ปีนะครับที่ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย40 ปีนะครับ รวมทั้งประชาชน สมัคร ลงทุนเองนะครับวันละ4 บาท เพื่อเอา4แพลตฟอร์มเป็นเวลา4 ปีนะฮะ หรือเป็น4 ปี 4 ครั้ง ก็เป็น 16 ปีก็ได้ธนาคารไทยเขาเชื่อมั่นประชาชนจ่ายคืนได้อยู่แล้ววันละ4 บาทไม่ใช่ปัญหาเลยนะ ดังนั้นธนาคารไทยยังไงก็ต้องจ่ายเงินมานะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเราไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศได้ก็จะ ไปซื้อทองให้กับประชาชน 10% ในเวลา 40 ปี นะครับเพื่อวางรากฐานไปถึงรัชกาลที่ 12 เลยนะครับ เงิน 12 ล้านหรือ 16 ล้านเนี่ย มันโฟกัสไม่ชัดแสงมันน้อยแล้วฮะ มันมาจากการทำดีลตกลงกับต่างประเทศที่เป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนั่นเอง นะเป็นการ ลงทุนในกลุ่มชาติสมาชิกหมายความว่าชาติสมาชิกก็จะได้เงินตรงนี้ไปด้วยครึ่งหนึ่งก็คือถ้าได้ 16 ล้านชาติสมาชิกก็ได้ไป 8 ล้านอย่างนี้นะฮะ ใช้การค้าพอเพียงคิดซึมอันนี้เดี๋ยวท่านก็ได้เรียนรู้จะต้องแล้วก็ต้องสร้างเมือง4สไตล์ ประมาณ 20 เมืองนะครับ แล้วก็เงินลงทุน ของพนักงาน ที่เราจะรับเข้ามาในต่างประเทศในชาติกลุ่มชาติกัลยาณมิตรเราก็จะไปลงทุนในสร้างเมืองในชาติกัลยาณมิตรแล้วก็รับสมัครพลเมืองเข้าเป็นพนักงานของเราแล้วก็ใช้เงินระบบ CBDC นะฮะเงินบาทไทยก็จะกระจายไปทั่วโลกนั่นเองจะเป็นสกุลเงินหนึ่งของโลก นะครับ แล้วการค้าพอเพียงเนี่ยนะครับบวกเมืองที่มีสี่สไตล์เนี่ยมันกลายเป็นสินทรัพย์ชนิดหนึ่งสามารถมาค้ำประกันเหรียญได้แล้วก็จะสร้างเหรียญขึ้นมาเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญธรรมขันธ์นั่นเองเหรียญนี้ก็กลายเป็นเหรียญ stable coin นั่นเองเพราะนั้นประเทศต่างๆนั้นก็จะมาถือเหรียญนี้ จะมาเอามาถือเหรียญของหมู่บ้านที่เป็นเหรียญ stable coin มันจะทำให้ประเทศไทยมี เงินทุนมากมายนะครับแล้วการที่ประเทศไทยเอาเงินไป ลงทุนในประเทศต่างๆเป็นการฉุดเศรษฐกิจโลกให้ฟื้นโดยคนไทยเนี่ยไปกระตุ้นเศรษฐกิจโลกนะอันเนี้ย มันเป็นการฉีด วัคซีน ของ4ภูมิพลเรารับสมัครอยู่แล้ว4ภูมิพลนะครับ เพื่อเปรียบเสมือนฉีดวัคซีนเพื่อไปไล่นี่ฮะเรามีเชื้อไวรัส ไทดิก90 อยู่ตอนนี้ก็ต้องฉีดไล่ นะด้วย4 เข็ม4 เข็มคือ4แพลตฟอร์มนี่เองหรือ4ภูมิพลอ่ะมุ่งไว้เอาไปสร้าง4แพลตฟอร์ม เมื่อธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นเสียงมาตั้งโอ้โห30-40 ล้านเสียงแล้ว ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงนะฮะ ธนาคารประเทศไทยต้องทำกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องทำเงินจะต้องถูกนำมาใช้ นะเป็นจุดโฟกัสต้องมาโฟกัสที่นี่นะครับแล้วมันจะเป็นไปตามแผนทั้งหมด เอาละโฟกัสไม่ชัดเพราะแสงน้อยก็ขอจบเพียงเท่านี้ จะรบกวนสายตาท่านมากไป เดี๋ยวไปอธิบายในคลิปอื่นต่อไปครับ